สวัสดี สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้สิมารีวิวถนนพระรามสอง ซอย 83 เด้อทุกคนเนาะ นี่เป็นบรรยากาศของพระรามสอง ซอย 83 ทางด่วน เพิ่นก็สร้างมาฮอดนี่เนาะทุกคนเนาะ โอเค รถเมล์ที่วิ่งผ่านก็มี 142 140 68 เนาะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็มีรถสองแถวนำ เดี๋ยวนะ รถเมล์ที่วิ่งผ่านก็มี 140 142 เนาะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็ว่า 68 105 มหาชัย นี่บรรยากาศของถนนปากซอยพระรามสองเนาะ โอเค จะมีรถเมล์วิ่ง 105 โอเคเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิรีวิวการเข้ามาในถนนเนาะ ก็คือว่าสิบ่ได้ค่อยโฟกัสหน้าตาผู้คนเด้อทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นซอยพระรามสอง ซอย 83 เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้บ่าวบ้านนาไปมหาชัยเมืองใหม่มา ก็เลยมาแวะเพื่อนเนาะ แวะซอยเพื่อนพอดี โอเค บรรยากาศ พระรามซอย 83 แยก 1 เนาะ ตรงมามันจะเป็นสองแยก ก็เห็นทางสามแยกเนาะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็ไปอีกแยกหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ก็สิเป็นโรงงานที่นอน มีหลายโรงงานเนาะทุกคนเนาะ นี่ซอยพระรามสอง ซอย 83 แต่ก่อนเพื่อนเคยเช่าบ้านแถวนี้ ตอนนี้มาทางนี้เนาะทุกคนเนาะ โอเค มื้อนี้ใส่ไมค์กันสั่นแหน่ ก็เลยว่าสิเอา เดี๋ยวพาชมบรรยากาศยาวๆ ไปเลย สิบ่ค่อยได้เว้าเด้อทุกคนเด้อ นี่เนาะ ต่อมาก็จะมีซอย เป็นซอยๆ เนาะทุกคนเนาะ ซอยพระรามสอง 83 แสมดำ มันก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ แยก 3 เนาะ ซอย 1 แยก 3 แยก 4 แยก 4 ก็สิเป็นแยกโรงงาน สิเป็นโรงงานอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะ เข้ามาข้างในก็สิมีศาลเจ้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์เข้าอยู่ดูใน Google ได้เลยเนาะ คือว่าพระรามสอง ซอย 83 เนาะ ก็จะขึ้น บ่าวบ้านนาก็สิใส่ไปแบบนี้ไปเลยเนาะทุกคนเนาะ ซอย 6 มาทางนี้ก็สิเป็นซอย 5 เนาะทุกคนเนาะ ซอย 8 เนาะ แยก 1 ซอย 8 ฝั่งมาตรงนี้ก็ ฝั่งนี้สิเป็นซอยคีกเด้อทุกคน เป็นซอย 7 ฝั่งนี้สิเป็นซอยคู่ แต่การถ่ายคลิปบ่าวบ้านนาก็สิบ่ค่อยได้โฟกัสเนาะ คือว่าถ่ายซอยไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนรวมเนาะ ถ้าว่าไปถ่ายในโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็สิบ่ดีสำหรับบุคคลนั้นๆ เนาะ โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ที่บ่าวบ้านนาถ่ายรีวิวถนนพระรามสอง ซอย 83 ก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ตรงไปข้างหน้าก็เป็นซอยตันเนาะ ก็คือออกได้อยู่หน่อยหนึ่ง ได้เฉพาะทางเดินเนาะ แต่ทางรถยนต์ก็ว่าเป็นซอยตันเนาะทุกคนเนาะ ซอยพระรามสอง 83 บ๊ายบาย ได้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สบายดี